เปิดหมดใจด้วยรักและปรารถนาดี เปิดหมดใจด้วยรักและปรารถนา และด้วยรักและปรารถนาดี คิวการยึดมั่นในศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยจะทำให้ เรา กลายเป็นคนโลภไหม เอ ผู้เขียนมีเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ในความต้องการจะช่วย เหลือคนยากไร้ให้พ้นทุกข์หรือแม้กระทั่งคนชั้นกลาง ก็ควรตระหนักว่าความร่ำรวยเป็นสิทธิอันชอบธรรมของทุกคน และผู้เขียนเองมองไม่เห็นเหตุผลที่มนุษย์จะจมอยู่กับความยากจนและการ ทนทุกข์ ฉะนั้น หาก ทุกท่านแยกแยะคำว่าโลภและความปรารถนาดีต่อชีวิต ทั้งตนเองและผู้อื่นว่ามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความกังวลจะหมดไปจากหัวใจท่านในที่สุด คิวทาง แนวทางตายตัวที่ผู้เขียนให้ไว้ ช่างเป็นเรื่องยากต่อการเข้าใจและยิ่งกว่ามาก ยากกว่ามากหากจะลงมือปฏิบัติ เอ ไม่มีอะไรในโลกได้มาง่ายๆ เท่าแนวทางตายตัวที่ผู้เขียนให้ไว้นี้อีกแล้ว คิวทางถ้าแนวทางตายตัวของหนังสือเล่มนี้ทำให้คนรวยได้จริงคนก็รวยกันไปหมดทั้งโลกแล้วสิ เอ คนที่ สมควรรวยแต่ยังยากจนมี5ประเภท คือคนที่ไม่รู้จักศาสตร์นี้ คนที่รู้จักศาสตร์นี้แต่ไม่เข้าใจ อย่างลึกซึ้ง หรือไม่เชื่อ คนที่เชื่อแต่ขี้เกียจหรือ รู้สึกว่าศาสตร์นี้ยากเกินไปที่จะปฏิบัติ และเชื่อมั่นว่าการอยู่ไปวันๆนั้นสบายกว่าคนที่เชื่อลงมือปฏิบัติแต่ไม่จริงจัง คนที่ยึดมั่นหลายทฤษฎีจนจับต้นชนปลายไม่ถูก คิวปฏิบัติตามแนวคิดนี้นานแค่ไหนจึงจะกลายเป็นคนร่ำรวย เอ การมีคำถามเรื่องเวลาหมายถึงจิตใจของคุณยังกังวล อาจเป็นหนี้ สินที่มีหรือการพยายามทดสอบศาสตร์นี้ด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจแทนที่จะทุ่มเทพลังงานความคิดและการกระทำไปยังสิ่งที่คุณต้องการดังที่ผู้เขียนได้อธิบายไว้แล้วว่าระหว่างการปฏิบัติคุณต้องรู้สึกเหมือนว่าคุณมีหรือได้รับสิ่งที่คุณต้องการนั้นแล้ว เพราะการคิดเช่นนั้นจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกยินดีและมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังวาดหวังและความสุขนั้นจะส่งพลังงานดีๆออกไปและพลังงานนั้นจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ มาหาคุณเอง ของแถมท้ายด้วยความปรารถนาดีจากก้นบึ้งของหัวใจว่า คุณเท่านั้นคือคนที่จะพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคุณได้ เพียงเริ่มที่ความศรัทธาและความเข้าใจ ที่ถ่องแท้และการปฏิบัติตามกฎหมายตายตัวอย่างเคร่งครัดและจริงจัง จงอย่าหวาดกลัวหมดหวังและท้อถอย เพราะความรู้สึกเหล่านี้จะทำลายภาพในความคิดของคุณ ทำให้คุณไม่สามารถเพ่งนึกไปที่ภาพนั้นได้ หากเป็นเช่นนี้ ภาพลักษณ์จะเป็นไปในทางตรงข้ามทันที คุณสามารถเริ่มทำตามแนวทางตายตัวได้นับจากวินาทีนี้ แล้วคุณจะพบว่าถ้าคุณสามารถดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณได้ คุณก็สามารถดึงดูดสิ่งอื่นที่คุณต้องการได้ โดยสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่เปลี่ยนภาพที่อยู่ในความคิดของคุณ และนำหลักการที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้เท่านั้นเอง